ข้าขอย่อมือน้อมพระสังฆาตนประเสริฐผู้เลิศแล้วในพื้นแผ่นไต สถิตในหนห้องทุ่งเขาหลวงอำเภออยู่ร้อยเอ็ดเป็นที่ยังเน่าพื้นแผ่นดิน เกียรติคุณบ่สุดสิ้นหลวงพ่อสายทอง นั่นหากห้องห้องใสดังคำในเบา พระครูสิริธรรมโกวิทเจ้าทรงธรรมสุทธหญิง ทุกสิ่งศิลศาสตร์ทวนควรแล้วสาลือหลวงพ่อกำเนิดมือ15ค่ำเดือน3เดือนเพ็ญใสงามงามจันทจรวันนี้ ดิถีถ่วนย่ามดีมาขมาด เป็นบุรุษศาสตร์สันสกุลนันรมศรี อยู่ในปี 2005 กำกึ่งพุทธกาล ม่านดาโยมแม่หมุนพอเจริญบิดาเจ้า ในวัยเยาว์ของท่านสิ่งสำคัญอันหนึ่งความคิดหากลึกซึ้งความจำนั้นแม่นบ่ลืม พ่อแม่แสนปลาบปลื้มอายุ20ปีแท่นคุณบุพการีบวชถวายพุทโธไทย สิริธัมโมได้ฉายาน้ำเป็นซื้อสั่งสมธรรมทุกวันมือเลื่องเลื่อยว่าต่อมาเรียนวิชาทุกด้านทั้งการแพทย์สมุนไพร ทั้งใส่ใจการสร้างทุกแขนงแปลงสร้าง ทางพระธรรมกะบ่ห่าง นักธรรมนั่นแห่งเป็นเอกเลี่ยนทั้งเขียนเลขตั้งหักไม่ว่าใส่หมอ ไปทางใดหากพบพ่อ หนังสือเก่านอใบล้าน ท่านหากเอามาโฮมใส่หอไตไว้ พัฒนาวัดให้หงเฮืองงามหญิงทุกทุกสิ่งเลิศล้วนเมตตาเกื้อก่อเสริม ท่านเป็นผู้ริเริ่มสร้างตึกผู้ป่วยในทั้งทางโลกทางธรรมเมตตาเสมอไว้ แม่นไผมานิมนต์ให้ไกลปันใดกะบ่เกียง หลวงพ่อเที่ยงธรรมแท้เมตตาถ่วนแม่นทุกคน ทรงวิทยาคุณล้นบ่ให้นับถือผีให้เอาคุณพระไตรใส่ใจจำมัน อย่าพากันขี้ข้านการงานให้สร้างก่อเฮาเป็นศิษย์ของหลวงพ่อข้อนี้ให้จื้อเอาการเวลามาลวงเข่า 2565 อายุวัฒนามงคลด้วยกุศลที่ท่านสร้าง60ปีเอกอ้างพรรษา44คุณความดีสร้างไว้ไกลไกลกะลังมา ด้วยความเมตตาล้นฝูงชนหากส้มซืน สร้างเจดีย์ 84,000 พระธรรมขันธ์ไว้ สูงสั่นสัวการ ฝากให้เป็นตำนานสืบสานต่อไว้ไกลไกลเป็นบุญตา ขอหลวงพ่อของพวกข้าศิษย์ย่าของทุกเหลา อย่ามีเจ็บป่วยเข่ามาต้องให้พองใส ทั้งอายุก็ให้ได้ร้อยกว่านอพรรษา ขอให้สังขาราคงอยู่เสถียรมั่น โลค่านั้นอันตรายให้เว้นห่าง ให้เป็นแสงส่องทางบารมีแผ่ตุ่ม ซุ่มศิษย์นั่นตลอดกาลเทิน สาธุ สาธุ สาธุ